วันนี้นะคะออมอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือกรุงเทพที่สาขาตำบลสำราญจังหวัดสกเอ้ยจังหวัดขอน <laughs> จังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่ออมมาสั่ง ก็คือนี่ มีเลี้ยงสิบห้าบาท แล้วก็ มีขาวสิบห้าบาท แล้วก็นี่ เส้นใหญ่ค่ะสิบห้าบาท ก็จะมีประมาณนี้เลย แต่ว่าแต่ว่ายังไม่หมดนะคะ ที่ออมสั่งมาอีกก็คือเป็น หมี่เหลืองสามสิบบาทค่ะ มาดูกันว่ามันจะได้ขนาดเท่าไหนกันนะคะ ก็อันนี้ก็จะมากินรองท้องก่อนแล้วค่อย ไปกินแบบ ที่เด็ด ไป นี่แล้วก็มีผักด้วยนะ ก็ อยู่ตรงข้ามหน้าโรงเรียนเด็กน้อย ตำบลสำราญค่ะ โอเคค่ะ ไปกินดีกว่า เดี๋ยวรอชามใหญ่มานะคะ เดี๋ยวจะมาหาอีกรอบนึง นี่ทุกคนนี่ ชามละสามสิบบาทแล้วนะคะ นี่สองชามนะคะ ที่ออมสั่งมา เส้น เล็กแล้วก็มีเหรียญค่ะ จะได้ประมาณนี้เลย อ๋อ นี่ ดูอันนี้ก็แคบหมู ซองละห้าบาท กินหมดนี้เลยสามชาม โอเคค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ขอตัวไปกินกันนะคะ